สวัสดีค่ะ เปียค่ะ วันนี้นะคะ เปียจะพาทุกคนนะคะ มาเยี่ยมชมศูนย์ตรวจสุขภาพของ Addlife นะคะ เดี๋ยวเราตามเปียเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เปียก็อยู่กับน้องก้อยแล้วนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก้อยนะคะ พยาบาลประจำคลินิกแอดไลฟ์ค่ะ
ค่ะน้องก้อยคะมีหลายคนสอบถามเข้ามาค่ะว่าศูนย์ CT MRI ของเราอะค่ะมีบริการตรวจอะไรบ้างคะแล้วมีข้อแตกต่างจากศูนย์บริการอื่นตรงไหนคะ
อืมได้เลยค่ะพี่เปีย ที่คลินิกแอดไลฟ์ของเรานะคะ เป็นศูนย์ตรวจสุขภาพนอกโรงพยาบาลแห่งแรกค่ะ ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจาก JCI หรือว่า Joint Commission International นะคะ ซึ่งเป็นองค์กรสากลจากอเมริกานะคะ ที่จะมาตรวจสอบมาตรฐานแล้วก็ความปลอดภัยค่ะ ให้เป็นตามมาตรฐานสากลนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะว่าที่คลินิกแอดไลฟ์ของเราอะค่ะ มีมาตรฐานแล้วก็มีความปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ
โอ้ผ่าน JCI ด้วยนะคะ อันนี้ใช่ไหมคะน้องก้อยคะที่เป็นประกาศของ JCI
ใช่เลยค่ะพี่เปีย
ใช่ค่ะ ฟังแล้วน่าสนใจงั้นเดี๋ยวเราพาไปชมกันข้างในกันดีไหมคะ
ได้เลยค่ะตามก้อยมานะคะ
ค่ะ ค่ะโหห้องนี้วิวดีมากเลยนะคะ น้องก้อยมีวิวเป็นภาพท้องฟ้าด้วยน่าจะนอนสบายนะคะ ห้องนี้ไว้ทำอะไรคะ
ห้องนี้เป็นห้อง CT Scan ค่ะพี่เปีย
ห้อง CT Scan นี้เอาไว้ตรวจอะไรนะคะน้องก้อย
CT Scan นะคะเป็นการดูความผิดปกติของอวัยวะต่างๆในร่างกายค่ะ โดยการฉายรังสี X เข้าไป แล้วใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยประมวลผลภาพสร้างภาพขึ้นมา ซึ่งภาพที่ได้เนี่ยก็จะเป็นภาพที่ละเอียด แล้วก็เป็นภาพสามมิติค่ะ ใช้สำหรับตรวจวินิจฉัยโรคที่เกี่ยวกับกระดูก เช่น รอยแตกร้าวของกระดูก แล้วก็การทำลายของกระดูกได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ รวมถึงวินิจฉัยอาการปวดต่างๆ หรือว่าป่วยต่างๆ ได้เนี่ย เช่น ความเสียหายของอวัยวะภายใน ภาวะเลือดออกของอวัยวะภายใน เนื้องอก การเกิดลิ่มเลือด ตรวจภายในช่องท้องแล้วก็ปอดเป็นต้นค่ะ ทั้งนี้เนี่ยก็ยังสามารถตรวจดูขนาดของก้อนเนื้องอก แล้วก็ติดตามผลตรวจเนี่ยหลังจากที่รักษามะเร็งได้ด้วยนะคะพี่เปีย
โหค่ะ อย่างนั้นมันก็เหมาะมากเลยนะคะสำหรับคนที่ต้องการตรวจ CT Scan นะคะ อยากรู้แล้วค่ะว่าห้อง MRI จะมีวิวสวยๆแบบนี้บ้างไหมคะ เดี๋ยวน้องก้อยพาไปชมหน่อยนะคะ
ได้ค่ะพี่เปียงั้นตามก้อยมานะคะ ห้องนี้เป็นห้อง MRI ค่ะพี่เปีย
ค่ะ
ซึ่งห้องนี้เนี่ยจะเป็นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าพลังงานสูงค่ะ โดยจะไม่มีพวกวิวสวยๆแบบห้อง
อ
ซี ที สแกืนนะคะ
ม
แต่เราจะเน้นความสะดวกสบายเป็นหลักค่ะ โดยในขณะที่ทำการตรวจเนี่ยเราก็จะมีเพลงฟังเบาๆ
อืม
ให้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นค่ะพี่เปีย
ค่ะ แล้วห้อง MRI ค่ะน้องก้อยใช้ตรวจอะไรบ้างนะคะ
การตรวจด้วย MRI นะคะ จะมีหลักการทำงานก็คือว่าจะนำคนไข้เนี่ยเข้าไปสู่สนามแม่เหล็กไฟฟ้าพลังงานสูง แล้วเครื่องเนี่ยก็จะปล่อยคลื่นความถี่วิทยุออกมาค่ะพี่เปีย จากนั้นเนี่ยจะประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์ที่ได้ภาพที่มีความละเอียดสูงเนี่ยเป็นภาพสามมิติเสมือนจริงเลยค่ะ จะสามารถมองเห็นเนื้อเยื่อได้อย่างชัดเจนทำให้สามารถตรวจพบความผิดปกติได้ตั้งแต่ระยะเริ่มแรกเลยค่ะ เหมาะกับการตรวจวินิจฉัยได้แก่ความผิดปกติของสมอง เช่น เนื้องอกในสมอง สมองขาดเลือด ความผิดปกติของหลอดเลือด ตรวจเช็คหมอนรองกระดูก แล้วก็พวกเส้นประสาทไขสันหลังในบางสภาวะได้ค่ะ เช่น พวกโพรงกระดูกสันหลังตีบแคบ หรือว่ากระดูกทับเส้นประสาทเหมือนที่เราเคยเจอกันบ่อยๆอะค่ะ ความผิดปกติของไขสันหลังเป็นต้นค่ะพี่เปีย
ค่ะจากที่น้องก้อยนะคะ ได้พาเดินชมบรรยากาศตามห้องต่างๆนะคะพบสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็แอบสอบถามน้องก้อยได้ไหมคะว่าราคาของเราแพงไหมคะ
ไม่แพงเลยค่ะพี่เปีย เพราะว่าของเราเนี่ยเทียบเท่าโรงพยาบาลรัฐเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องราคาเลยค่ะ
โห ราคาดีมากๆเลยนะคะ เหมาะกับยุคเศรษฐกิจแบบนี้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องก้อยนะคะ ที่พาพี่เดินชมบรรยากาศรอบๆคลินิกนะคะ
ยินดีมากๆเลยค่ะพี่เปีย และสำหรับท่านไหนนะคะที่ยังมีคำถามหรือว่าสนใจด้านไหนเป็นพิเศษเนี่ยสามารถ inbox หรือว่าคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนต้องขอลาไปก่อน แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
ขอบคุณค่ะ